สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆจ้าสกลกสักลักอีกแล้ววันนี้ <laughs> นี่จ้า ตำป่าตำปลา ตำป่าแล้ววันนี้มีพิเศษด้วยจ้า นี่ โอ้ย เสียงโคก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 จะเขาขูดยังไงเนาะถึงกรอบ ก็กรอบแล้วแหละเนาะจ้ะเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องวันนี้กินตำป่าเด้อกับหมูกรอบเด้อวันนี้ ผักก็จะมีนี่ผักสลัดกรอบผักสลัดแก้วไอ้อะไรนะออร์แกนิกเขาน่ะเนาะนี่มาหลายอย่างหลายชนิดเรียกไม่ถูกด้วยจ้ะเด้อเรียกชื่อไม่ถูก มาตำป่าก็จะมีหอยเชอรงเชอรี่ด้วยจ้ากินกับหมูกรอบวันนี้ใครเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บช่องนี้ด้วยจ้ะเด้อช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ เพิ่งทำของเสร็จจะไม่ได้กินน้ำเลย <laughs> ป้ากลัวมันจะค่ำก่อนเนาะ กลัวตะวันจะลับขอบฟ้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยทุ่งนา กว้างใหญ่ไพศาลเลยมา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  ตำป่าโอ้ย ใส่หอยเชอรี่ด้วยจ้านี่ แซ่บๆกันไปเลยเด้อจ้ะเด้อขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะเด้อ มามา อืม อืม มาลองดูดู อืมอันนี้ก็อืม ขออนุญาตด้วยจ้ะไม่สุภาพก็เรื่องมิด เรื่องอะไรด้วยจ้ะเนี่ย อืม อือหือ กรอบเลือดพ่อแม่พี่น้อง กรอบแซ่บ อืม อืม สกมุกสักมัก อืม มันขับจนหมูกรอบเด้อ กว่าจะทำแล้ว อืม เอาหมูกรอบพัน มันเส้น เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มแท้จ้ะ อืม อืมตำป่า แต่ไม่ได้นั่งกินในป่าเลยจ้ะนะ นั่งกินข้างนอกเลยนะ จ้าเอ๋คนสวยอะ มาถ่ายคลิปกับย่าเร็ว ถ่ายคลิปกับย่าจ๋ามา มาทางหลังมาทางหลัง อืม สวัสดีป้าป้าลุงลุงยัง นี่อย่าบังเนี่ย อย่าไปเอ็ด สวัสดีค่ะยัง
ค่ะ
สวัสดีป้าป้าลุงลุงยัง
ค่ะ
อืม อืม
No no.
เอาโนโน <laughs> จากฝรั่งอีกอะโนโนโนมัดบัน อืม กรอบคักกรอบแน่ดูดูนี่พ่อแม่พี่น้อง ไม่สุภาพนี่ลงไปดูนะ อืม จ๋าถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ครับนี่
อืม
ครับนี่
อืมเผ็ดเผ็ดไม่เอาเผ็ด อร่อยจะหอย ว้ายหลาน หลานชน อื้อหือ แซ่บคัก ไม่มีอะไรมากก็จะเนาะ มีแค่นี้ก็โอ้ แซ่บละ อืม อืม มาออกมาจากป่าลูก เย็นๆพาลูกพาหลาน เดินเล่นเนาะ ดีทุ่งนา พอจะนั่งได้เนาะก็ไม่ได้ทำนาปังแต่ว่าไม่ดีสำหรับชาวนานะจ๊ะ อื้อหือ หมูกรอบแบบนี้พ่อแม่พี่น้องถ่ายจักขีด โลนึงได้จะเดินนี่ โลนึงเลย อืม แซ่บ แซ่บมาก จ๋า มามาคุยกับกล้องเนาะ อืมเออเออ อืมไปแม่มัมอืมกินผัก ให้กินผักพอไปพี่น้องดูเนี่ย อืม เก่งมากค่ะแล้วมากินให้ป้าป้าลุงลุงดูเนี่ย อ้ำ อือดูกินดู อ้าว วาย อืม เอา กินข้าวได้กี่คำดุพอห้าคำเนี่ย ฮึ <laughs> อยากเล่นอยากใส่ขยะ อืม เข้าตากรรมการเต็มๆเลยจ้ะ อืมพ่อแม่พี่น้อง หอย ทำไมล่ะ หืม โนโนไม่เอา โนโนค่ะ เปื้อนเนื้อเปื้อน มาดูยาหั่นหมูกรอบแล้ว กินไหมกินหมูกรอบไหม
จุ่มนี่
จุ่มนี่นะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มนี้หลานบอกให้จุ่มนี่เอามาจุ่มนี่ อืมแซ่บแซ่บบอ
มัม มัม
อืม
ยา
ยาหม่ำอืมเปลี่ยน ไปไหนคะบ๊ายบายไปไหน อืม โอ้ย อย่ามามัม อืม อืมกรอบไปพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อันนี้อะไรยาเล็ดให้เนี่ยเออเอาไปมั่มหน่อย